ครับก็นี้ก็เป็น ขนาดแปดสิบเมตรสิบนะครับเป็นป้ายยำครับ ก็จัดจ้านกันอยู่ครับ สิบเอ็ดเหมือนเดิมครับ เอา กิจกรรม ร้านบ้านๆครับ อยู่ <coughs> โซนนอกเมืองครับ ก็ นะครับก็ความคมชัดก็ พอเทียบกันได้อยู่ครับ การออกแบบอะไรก็ ลองดูกันได้ครับ <coughs> เจ็ดสิบเอ็ดครับก็ยาวๆครับตอนนี้ก็ประมาณนะ ผมก็ประมาณหกโมงเช้าครับ ก็เดี๋ยวสองโมงก็จะไปทำงานประจำต่อครับ <coughs> นี่ก็ เป็นงาน เสริมครับเช้าเย็น ก็ นะครับเรื่อยๆครับ เมตรสิบแปดสิบครับผ้าอาจจะเหลือนิดหน่อยครับมันเป็นเมตรสิบ จริงๆใช้หน้าเมตรยี่สิบได้แต่ว่า เราขึ้นไว้แล้วครับเราก็ เสียนิดหน่อย งานยำครับที่หน้าตลาดอำเภอครับ มาอุดหนุนยำกันได้ครับ <laughs> แล้วก็อุดหนุนป้ายผมก็ได้ <laughs> สีก็นี่ครับจะประมาณนี้ครับสีเต็มครับ เงา ผ้าสามร้อยหกสิบครับ บางทีก็ถ้างานหนาก็สี่ร้อยแกรมก็มีครับ มีทั้งหลังดำหลังขาวมีหมด ราคาก็มาคุยกันได้ครับ ถูกแพงแค่ไหน ก็ ช่างบ้านๆนะครับ มาดูนะครับ ร้อยสิบ แปดสิบ ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับ ก็ประมาณครึ่งแผ่นก็ประมาณสองสองนาทีครึ่ง เราจะสั่งมาจากคอมพิวเตอร์ตัวนู้นนะ สั่งยำมาปุ๊บมานี่ผ่านระบบ ไอ พี ครับเป็นรุ่นใหม่จะเป็น สั่งผ่าน ไอ พี ผมต่อตรงเลยครับไม่ต้องผ่านแลนเป็นสายแลนต่อตรงกับ คอมเลยครับ ผมเมื่อก่อนผมใช้ เครื่องสารุ่นเก่านี่โอ้ ต่อสายเยอะแยะครับเดี๋ยวรุ่นใหม่ๆสายแลนสายเดียว แล้วก็มี โปรแกรมเมนท็อป อันเดียว ง่ายขึ้นเยอะครับเดี๋ยวนี้ ใครจะ ทำธุรกิจก็ลองลองดูครับ เดี๋ยวนี้เงิน เครื่องก็ไม่ได้ ราคาแพงอะไร แต่ว่า ยากคือลูกค้าเนี่ยครับลูกค้าจะหายาก มี ร้านเยอะครับร้านป้ายเยอะ ก็แล้วแต่ลูกค้าใครลูกค้าเข้าละครับ พอใจที่ไหนทำที่นั่นครับ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าร้านผมดีอะไรก็ตามคุณภาพก็ตาม ทั่วไปครับ สีสัน จัดจ้านครับ ก็ มีเต็มครับไม่ต้องกลัว นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเนี่ย ประมาณห้านาที นี่ครับคลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้ครับเดี๋ยววันหลังก็เจอกันใหม่ครับ